สวัสดีจ้า มาเด้อค่ะ เมี่ยงมะม่วงป่าจ้า นี่ค่ะ แจ่วปลาแดกต่อนยั่วๆ แซ่บๆ ค่ะ มาเด้อค่ะ มาเด้อ มะม่วงป่าจ้ะ พอดีแซ่บเลย ปลาแดกกะโนโน <laughs> ปลาแดกอย่างนัว เอาซิมคำแรก <laughs> เอาต่อนเข้านั่น เห็นแล้วน้ำลายแตกเลย <laughs> แซ่บๆ ค่ะ มาเด้อค่ะ กินเมี่ยงมะม่วงจ้า มะม่วงป่าค่ะ มะม่วงป่า มะม่วงป่า คำแรก